ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ผู้เปิดทางธรรมให้เราได้ตื่นรู้ด้วยใจเคารพศรัทธาและพร้อมรับแสงแห่งปัญญากันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนไม่ช่องวันนี้นะคะ ช่องเพชรภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้ ขอพาทุกท่านเข้าสู่หลักคำสอนอันลึกซึ้งจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเพชรภาเองได้มีโอกาสได้ไปฟังจาก YouTube ช่องต่างๆค่ะ กับประเด็นที่ฟังแล้วเหมือนจะง่าย แต่แท้ที่จริงคือหัวใจแห่งการตื่นรู้ค่ะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า ขันธ์ 5 ไม่มีเรา เราไม่มีขันธ์ 5 หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย หรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากขันธ์ 5 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูป เวทนา สังขาร หรือวิญญาณค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะ ท่านเตือนเรานะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมีความเจ็บป่วยหรือมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้น จงอย่าไปยึดติดกับมันนะคะ อย่าห่วงใยในร่างกายจนลืมว่าสิ่งนี้คือมันเป็นของไม่เที่ยง เพราะเมื่อเรายังห่วงขันธ์ 5 ยังห่วงชีวิต ยังยึดติดในรูปธรรมอยู่ เราก็ไม่มีทางหลุดพ้นจากทุกข์ ไม่อาจเข้าถึงอิสรภาพแห่งจิตใจได้เลยค่ะ หลวงพ่อท่านให้กลับมาอยู่ที่กรรมฐานโดยเฉพาะหลักอานาปานสตินะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานเลยของสมาธิที่มั่นคง แล้วก็หากตั้งใจจริงๆนะคะ ก็จะเห็นผลของการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงค่ะ ผู้ที่บวชหรือคนที่เดินทางบนเส้นทางธรรมะ แท้จริงแล้วบวชเพื่อความดับ ไม่ใช่เพื่อบวชเพื่อเป็นเชื้อ เชื้อแห่งอะไร เชื้อแห่งกิเลสทั้งปวงค่ะ ถ้าเรายังเชื่อนะคะ เราเชื่อแบบนั้นจิตเราก็ยังไม่พ้นทุกข์นะคะ เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว วันนี้ขอฝากข้อคิดง่ายๆ ให้ทุกท่านได้พิจารณาในเรื่องของขันธ์ 5 ไม่มีในเราและเราก็ไม่มีขันธ์ 5 ค่ะ คำสั้นๆนี้หากเข้าใจด้วยความใจจริงๆจังๆนะคะ ก็สามารถปลดปล็อกความทุกข์ได้อย่างมากมาย ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่ไม่ยึดมั่นไม่ถือ และเป็นอิสระจากรูปธรรมนามธรรมทั้งปวง และพบกับสันติสุขแท้จริงภายในจิตใจของเรา หากทุกท่านชอบคลิปธรรมะดีๆ หรือแง่คิดดีๆ อย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้ เพื่อเริ่มเดินทางการตื่นรู้ไปด้วยกัน สาธุสาธุเจ้าค่ะ